อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันอีกครั้งนะสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Legend of Mushroom อีกแล้วคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาหาแหล่งหาสกิลอมตะนะฮะเราจะสามารถหาฟรีได้จากจุดไหนบ้าง ซึ่งตอนนี้ผมจะแนะนำแค่1อย่างนะฮะที่ควรจะแลกจากร้านค้านี้เลย เพราะว่าสกิลแต่ละอย่างเนี่ยมันสามารถใช้ได้หมดแล้วใช้ถึงขั้น OP เลย จะหาจากจุดไหนล่ะพี่ แน่นอนนะครับว่าเราจะต้องเข้ามาที่ร้านศึกนะฮะหรือว่าร้านสู้รบข้ามแดนเนี่ยแล้วก็มาที่แลกเปลี่ยนนะครับเลื่อนไปที่ด้านล่างเนี่ยมันจะมีสกิลให้เราเก็บแต้มสะสมแล้วเอาไปแลกอยู่ ซึ่งมันจะมีทั้งหมด 3 สกิลนะครับสกิลแรกก็จะเป็นร้อยสังหารพันจองจำนะฮะสำหรับสกิลนี้จะเป็นสกิลของสายนักสู้หรือสายขวาหรือสายกระบี่เนี่ยมันก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะเพราะว่าได้รับ damage โจมตีทั่วไปเนี่ยลดลงนะฮะถึง 20% เลยเพราะว่ามันเขียนว่าลบ damage เนาะแล้วก็จะได้ในส่วนของโบนัสโจมตีเท่าค่าชีวิตปัจจุบัน 0.5% นะต่อเนื่อง 5 วิได้ประโยชน์ 2 สายเลยอะสายถึกสายโจมตีนะครับมีการ boost ค่าโจมตีเท่ากับค่าพลังชีวิตด้วยดังนั้นเนี่ยสกิลนี้นะครับเมื่อตัวสายขวานอะไรใส่ไปเนี่ยมันเป็นสกิลที่ OP เลยนะครับมันใช้กับตัวสายอาชีพหนึ่งแล้วขึ้นระดับ OP ได้เลย ดังนั้นเนี่ยก็เก็บแต้มนะครับเจ้าตัวนี้ไว้อย่าเพิ่งไปแลกอย่างอื่น เอามาไว้ใช้ในส่วนของแลกสกิลระดับอมตะก็ได้นะครับ มันถือว่าเป็นแหล่งจุดหนึ่งที่เราไม่ต้องไปสุ่มนะฮะสามารถที่จะมาแลกได้ทางร้านนี้ได้เลยนะฮะร้านค้าแต้มเนาะแล้วก็อันที่2เนี่ยจะเป็นเทพลมนำสอนนะสำหรับสกิลนี้จะเป็นสกิลนะครับที่เอาไว้ใช้สำหรับตัวละครสายนักยิงหรือว่าธนูหน้าไม้สำหรับสกิลนี้ดีไหมพี่ควรหามาใช้ให้กับตัวสายนักธนูหรือสายหน้าไม้ไหมพี่ก็บอกเลยนะว่ามันเป็นสกิลที่ดีนะครับเพราะว่ามันจะมีการสร้างหรือแนบเอฟเฟกต์แหลก 5 วินาทีต่อเป้าหมาย ในเวลาต่อเนื่องเมื่อสร้าง damage ที่ไม่ได้มาจากสกิลแต่ละครั้งเนี่ยจะสร้าง damage เพิ่มเติมนะครับ 100% เลยนะมันจะเป็น 5 วินาทีนั้นยิ่งเรามีความเร็วโจมตีเท่าไหร่เนี่ยแบบว่าไม่ได้เป็นการใช้สกิลนะคุณผู้ชมโจมตีปกตินั่นแหละที่ไม่ได้ใช้สกิลเนาะดังนั้นมันจะมีการสร้าง damage เนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึง 100% เลยตรงนี้ ดังนั้นสกิลนี้ถามว่าดีไหมก็ถ้าใช้กับสายนักธนูเนี่ยก็เข้าขั้น OP ได้เลยนะถึงแม้ว่า cooldown เนี่ยมันจะนานไปนิดนึงแต่ถามว่ามันจะได้ใช้รอบ2เนี่ยคือรอบแรกก็น่าจะได้วัดละรอบ2ก็ลุ้นเอานะครับเผื่อว่าจะมีการหลุดไปเนาะแต่ส่วนใหญ่คุณผู้ชมก็น่าจะรู้นะว่า PVP เนี่ยสกิลแรกอะไรกันนะฮะยืนวัดกันประมาณ 20 วิเนี่ยก็แทบจะจบแล้วนะคือแบบได้ใส่อีกทีนึงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ที่คุ้มค่าก็ได้เนาะดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะแต่ว่าดีให้เลยนะว่าเป็นสกิลที่หาได้จากร้านค้าที่ดีที่สุดแล้วณตอนนี้เนาะแล้วก็สกิลอันสุดท้ายจะเป็นของสายเวทนะก็คือจันทาโลหิตบังเกิดนั่นเองเนาะสำหรับสกิลอมตะเจ้าตัวนี้นะฮะจะเป็นการสร้าง damage นะครับ 1,098% ทุกการปล่อย 1 ครั้งจะทำให้เมื่อปล่อย skill นี้ครั้งถัดไป damage เพิ่มถึง 50% นะฮะและสามารถสมทบได้สูงสุด 3 ครั้งคุณผู้ชม ก็ boost ไปเรื่อยๆนะครับความแรงก็ไปเรื่อยๆ ซึ่งถามว่าดีไหม คุณผู้ชมจะหา skill ที่มัน cooldown ได้น้อยขนาดนี้ได้ที่ไหนล่ะคุณผู้ชม มันแรงมากๆนะครับเมื่อเปรียบเทียบแล้วคือแรงมากๆ แล้วจ่ายได้ไวมากๆ ยิ่งมีสายลด cooldown นะบอกเลยว่า skill นี้นะครับปล่อยถี่ๆคุณผู้ชมว่ามันจะไม่เจ็บเนี่ยมันจะไม่ใช่แล้วนะครับเพราะว่าถึงวัดกันแค่ 20 วิ 30 วิ แต่เราจะปล่อย skill เนี้ยได้มากกว่า 3-4 ครั้งอย่างเงี้ยก็ถือว่าโคตรจะคุ้มเลยนะในเรื่องการจ่าย damage เนาะดังนั้นถือว่าเป็น skill ที่ดีนะฮะ skill ระดับอมตะที่ดีที่สายเวทใส่แล้วเนี่ยมันก็ดูจะคุ้มค่ายิ่งลด cooldown ได้ยิ่งคุ้มค่า เห็นไหมว่าเราเนี่ยสามารถหา skill ระดับอมตะได้ฟรีๆแบบโหดๆด้วยในเนี้ยผมให้หมดเลยว่ามันเป็น skill ที่โหดทั้งหมดนะฮะโหดหมดเลย 3 อันนี้ OP เลยนะฮะแต่ว่ามันจะจำกัดแค่สายของตัวเองเท่านั้นนะฮะใครที่เล่นในส่วนของขวานก็ไปเอาในส่วนของร้อยสังหารพันจองจำใครที่เล่นในส่วนของหน้าไม้ก็ไปเอาในส่วนของเทพลมนำสอนใครที่เล่นในส่วนของเวทก็เอาไปในส่วนของจันทาโลหิตบังเกิดอะไรประมาณนี้เนาะแล้วถามว่าเฮ้ยพี่แลกแค่แบบนี้อย่างอื่นไม่คุ้มค่าหรือไม่จำเป็นหรอพี่ก็ดูแล้วน่าจะมีจำเป็นเยอะนะฮะอย่างเช่นไอ้เจ้าตัวเฟื่องอาเคนเนี่ยก็น่าซื้อไว้เนาะมันจำกัดรายสัปดาห์ด้วยแล้วก็ค้อนพลังเทพเนี่ยคุณผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่นะว่ามันเป็นในส่วนที่ต้องทำจากกิจกรรมอย่างเดียวมันถึงจะหาได้มันหาไม่ได้ง่ายๆเนาะแล้วก็เมื่ออัพไปถึงเนี่ยมันจะมีการตีทะลุหลบหลีกซึ่งคนสมัยนี้มีหลบหลีกกันเยอะมากๆมันก็คุ้มนะฮะประมาณเนี้ยคือในตัวเนี้ยคุ้มหมดเลยแต่ผมยกอย่างเดียวที่มันจะดูยากๆไปก็คือไอ้เจ้าตัววิญญาณนักสู้เทพนิยายนี่แหละแบบสุ่มนะฮะดูไม่ค่อยคุ้ม 4,000 แต้มแต่ว่าถ้าใครที่มีวิญญาณเทพนิยายน้อยหรือว่าต้องการเอาแต้มไปอัพเนี่ยก็สามารถที่จะแลกได้นะครับข้างล่างก็จะเป็นเศษ skill เฉยๆเมื่อเราได้ skill นั้นๆมาแล้วนะฮะเราก็จะทำการมาซื้อเศษเพื่อเอาไปอัพอะไรประมาณนี้ได้เนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะซึ่งถามว่าเก็บแต้มยากไหมพี่แล้วแบบโหกว่าจะเก็บแต้มได้นั่นแหละของฟรีมันก็ต้องเก็บแต้มนะคุณผู้ชมซึ่งไอ้แต้มทางจุดนี้นะฮะเราสามารถที่จะเก็บได้ทาง quest นะถามว่าได้เยอะไหมก็ได้เยอะอยู่นะคุณผู้ชมดูดิคือแบบรวมๆแล้วก็น่าจะเป็นพันต่อครั้งมั้งก็จะประมาณนี้ละกันนะครับในส่วนอื่นเนี่ยเราจะมีให้ได้อีกไหมนะอันดับเซิร์ฟเวอร์รางวัลอันดับมีนี่หว่าคุณผู้ชมรางวัลส่วนตัวนะครับมันก็จะได้เป็นเจ้าพวกนี้เหรียญพวกนี้อันดับต่อต้านนะครับมันก็จะได้เป็นประมาณนี้อันดับสังหารสิ่งชั่วร้ายนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้อันดับสังหารนี่คือน่าจะเป็นแบบว่าตี ในส่วนของสิ่งชั่วร้ายละมั้งหรือว่าตีคนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าตีคนเนี่ยอันดับ1ถือว่าเถื่อนเลยนะครับเพราะว่าฆ่าคนไปเยอะนะคุณผู้ชมอันต่อมาก็จะเป็นอันดับเซิร์ฟเวอร์นะครับก็จะได้ของประมาณนี้เนาะอันดับเซิร์ฟเวอร์ได้ของน้อยจังอะอันดับส่วนตัวเนี่ยจะได้ของดีเป็นส่วนใหญ่เนาะก็ประมาณนี้ละกันเนี่ยฮะสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรแล้วเนาะคุณผู้ชมก็จะต้องขอตัวไปก่อนนะครับเราแค่มาแนะนำแหล่งหาสกิลดีๆแค่นั้นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ